โอ้ย ว้าย โอ้ย หมาน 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 ว้าย พี่น้อง เห็ดดำ เจออีกแล้วพี่น้อง เพิ่นมาลี้ เพิ่นมาลี้ โอ้ย มาเบิ่งอันนี้ ฝนตกห้ำเขาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ งามๆ เลย สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ครัวอีสานจะพามาเก็บ พี่น้องดูเห็ดดำขึ้นแล้วค่ะ เอาคือเก่าค่ะ เห็ดดำค่ะพี่น้อง คนอันผู้ใดรู้เห็ดดำนะคะ เห็ดดำนี่ก็คือ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ว้าว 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 มาดูนี่ มาดูนี่ พี่น้องคะ ว้าว โอ้ย กำลังขึ้นเลยค่ะพุ้นน่ะ พี่น้องคะ ดูนี่ก่อน ปาทิโท เห็ดดำค่ะ เห็ดดำกำลังขึ้นเลยค่ะ ฝนตก พี่น้อง เดี๋ยวครัวอีสานจะมองหาอีก มีบ่ ขอให้มีอีกหลายๆ นะคะนะ โอ้ย ว้าย โอ้ย หมาน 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 ว้าย พี่น้อง เห็ดดำ <laughs> เอาคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันแซ่บค่ะ เอาคือเก่านะคะพี่น้อง เก็บใส่ถุงคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ มาเบิ่งนำกันเลยค่ะ นี่ มันก็สวยอยู่นะ <laughs> พูดไปแล้วก็ได้ มันก็มีแมงกินเป็นธรรมดาแหละค่ะพี่น้อง เจออีกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตะมุตะมิ โอ้ย เอาคือเก่า เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอันคันเพิ่นบ่ฮู้ว่าแนวกินเพิ่นสิเตะเล่นนั่นไหมคะพี่น้อง เพิ่นสิเอาแบบเก็บเล่นเก็บทิ้งแหม เสียดายเนาะค่ะเนาะ เจออีกแล้วพี่น้อง เพิ่นมาลี้ เพิ่นมาลี้ โอ้ย มาเบิ่งอันนี้ ว้าย พี่น้องคะ ดูนี่ เพิ่นมาลี้ค่ะ เพิ่นมาลี้เห็ดดำ โอ้ย กำลังขึ้น โอ้ย พี่น้อง ปีนี้คือครั้งแรกเลยนะเนี่ย ครั้งแรกของเห็ดดำเลย โอ้ย อันตำแยฝรั่งกา หม่นนะคะ หม่นนะ โอ้ย พุ่นน่ะ น้อง โอ้ย ขอเก็บซะก่อนเถอะ นี่ ว้าย นี่อีก นี่ค่ะ เพิ่นมาซ่อน ไม่พ้นหรอก <laughs> ใส่อีก โอ้ เจอ นี่ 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 มองนี่อีกค่ะพี่น้อง เห็ดดำ ยังดอกเล็กๆ อยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งเจอฝนไหมคะพี่น้อง หาอีก หาอีก แต่ว่าถ้าเป็นเขาเป็นหมู่ เป็นหมู่นี่ก็หลายอยู่เด้อค่ะนี่ เดี๋ยวสิหม่นเข้าไปข้างใน ว่ามันจะมีไหม ช่วงนี้กำลังเป็นยามของเพิ่นค่ะพี่น้อง เพราะว่าปีนี้เนี่ยยังไม่ได้มาเก็บ นี่เพิ่งมาเก็บเทื่อแรก เพราะว่าครัวอีสานเห็นแบบมีฝนตกนะคะพี่น้อง ก็เลยมาเลาะเบิ่ง ได้อีหลีค่ะ ได้นิดนิดนิดนึงค่ะ และแล้วก็มาเจออีก เห็ดดำ <laughs> โอ้ย พี่น้อง นี่ฝนตก ฝนตกห้ำเขาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ งามๆ เลย เก็บสิคะ จะรออะไร กอใหญ่ๆ จังซี่เลยค่ะพี่น้อง โอ้ย มีเกิดตรงนี้อยู่ แต่ว่าเขากะฝนตกห้ำเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ เอากอนี้ก่อน จังใดก็เอากอนี้ซะก่อนละ มา หมานหมานอีกแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาเจออีกแล้ว นี่ค่ะ พี่น้อง ว้าว กำลังขึ้น ผุดขึ้นมาจากดินเลยค่ะ มาเบิ่ง ว้าว พี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่ง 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 นี่ค่ะ กำลังผุดขึ้นมาจากดินเลย นี่ค่ะ นี่อันเล็กๆ ก็มี อันเล็กๆ น้อยๆ นี่ก็มีค่ะ เดี๋ยวครัวอีสานจะเก็บ นี่ค่ะ อันนี้พอดีเก็บเลย อันนี้พอดีเก็บเลยค่ะพี่น้อง เห็ดดำค่ะ เห็ดดำกำลังเกิดนะคะ ช่วงนี้ ตาดีได้ ตาร้ายเสียค่ะ มาเก็บนำกันเลยค่ะ นี่เล็กๆ นี่ค่ะ สวยๆ เดี๋ยวเอาอันนี้ไว้ให้เพิ่นเกิดอีกนะคะ กำลังขึ้น กำลังขึ้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่ก็คือเห็ดดำ ไปเก็บมารอบแรกของปีนะคะ รอบแรกของปีแล้วค่ะ กำลังขึ้นนะคะ พี่น้องค่ะ กำลังขึ้น ฝนตกดีๆ นี่ค่ะ กำลังขึ้น เบิ่งดอก ตุมุติมินะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้ดีใจมากเลย ได้มาแกงหนึ่งอยู่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ได้มาแกงหนึ่งอยู่นะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ไปจอบอีกคือเก่าค่ะ นี่ก็คือเห็ดดำนะคะ หรือว่าเห็ดอันอิหยังค่ะ เห็ดอันไก่ทอด เออ แล้วเขาก็จะ คนไทยเขาเพิ่นจะตั้งชื่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บางคนคนก็จะเรียกว่าเห็ดดำนะคะ บางคนเขาก็จะเรียกว่าอันเห็ดไก่ทอดนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ดอกแซ่บๆ อันนี้คือแซ่บมากเลยค่ะ นึ่งแกง โอ้ แซ่บแบบว่ากึดๆ เลยนะคะ พี่น้องค่ะ อร่อยมากเลย คนไทยที่อยู่ต่างแดนนี่ก็คือให้แบบความอร่อยระดับ 10 เลยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็คือผลงานในวันนี้นะคะ